กล่าวคำว่าครูรู้และก็เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ชื่อประคองเก็บนาคค่ะ อายุ 45 ปี เป็นจิตอาสาควบคุมอยู่ที่สวนป่านาบุญ8ภูผาฟ้าน้ำค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้มาขอส่งการบ้านเรื่อง คบและเคารพมิตรดีค่ะ แต่ก่อนตัวเองปฏิบัติธรรมอะค่ะ ก็ เห็นกิเลสบ้างนะคะ เป็นแบบเลือนๆลางๆค่ะ ไม่ค่อยเห็นแบบชัดเจนหรือว่าอาจจะ แบบสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ทันบ้างไม่ทันบ้างค่ะจนต่อมาค่ะ หลังๆได้มาพบกับ หมู่มิตรดีค่ะ เป็นหมู่ที่เคี่ยวข้นกับกิเลสตั้งแต่เช้าของทุกวันนะคะ ตั้งแต่ตี 4เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีท่านครูรุและก็มีท่านสมณะนะคะ ที่ได้มาแนะนำแนวทางปฏิบัติที่มันมีความชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็เราก็ได้ไปลงมือปฏิบัติ ลงมือทำจริงๆอะค่ะ อย่างตั้งใจอย่างตั้งมั่นนะคะทำให้เราได้เห็นกิเลสตัวจริงๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เห็นเหลี่ยมได้จับเหลี่ยมมุมต่างๆนะคะ ของกิเลสมาส่งเป็นการบ้านในหมู่มิตรดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ทุกเราน้อยลงไปตามลำดับแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับประคองค่ะ ภาคเพียรต่อไปค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะเชิญค่ะขวัญ
ขอโอกาสพี่คองค่ะ ขวัญถามหน่อยตอนที่เข้ามาคบกับหมู่ดีเนี่ยแล้วฟังอย่างเดียว กับตอนที่ได้ตัดสินใจส่งการบ้าน สภาวะต่างกันไหมคะ
สภาวะต่างกันค่ะ ตอนที่เข้ามาก็คือแบบว่า เป็นนินจาค่ะ แบบแอบพรางอำพรางตัวเองไปก่อน ดูแบบลู่ทางหรือว่าดู ทิศทางลมก่อนว่าเขาอะไรกันยังไงเนี่ยค่ะจริงๆแล้วตัวเองอ่ะลึกๆในจริงๆตัวเองเป็นคนที่ไม่กล้าเลยนะคะ เป็นคนที่มีความกลัว กลัวโลกกระทำกลัวอะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ กลัวพูดผิดกลัว หลายอย่าง จน แล้วทุกการบ้านที่พี่น้องส่งมานะคะ มันเหมือนเป็นของเราหมดค่ะ อันนั้นก็เรา อันนี้ก็เรา แต่ว่าเราอ่ะไม่มีพลังในการที่จะไปหักหรือว่าจะไปสู้กับกิเลสตรงนั้นนะคะ จนเราได้มาส่งการบ้านที่เป็นของเราเองอะค่ะทำให้เรามันมีพลังมันแตกต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าเราได้ลงมือทำจริงๆ ได้สู้กับมันได้เขากับกิเลสจริงๆอะค่ะ พลังมันรุ่นต่างกันเลยค่ะคุณรู้
ค่ะ ที่ขวัญถามเนี่ยขวัญจะได้คุยกับพี่น้องถูกนะคะว่า การเข้ามาฟังอย่างเดียวพี่คองเนี่ยเข้ามาพิงเชือกอยู่ในห้องนานมากนานทีเดียวเชียว นานจนเราก็คุยกับกิฟว่าเอ๊ะพี่คองเป็นยังไงเนาะเราไม่รู้จักพี่คองเลยแต่ก็รู้แหละว่าพี่คองเข้ามาอยู่ในนี้แต่ด้วยความที่พี่คองก็ไม่ได้เคยเล่าสภาวะเล่ามาสองครั้งที่หนึ่งก็ถูกครู ถูกครูตำหนิแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งครั้งที่สองก็ขึ้นมาใหม่ก็โดนอีกก็มันผิดทางก็ต้องดึงกันเข้ามาอีกแล้วครั้งที่สามเนี่ยตัดสินใจยังไงถึงต้องมาส่ง ไม่เข็ดเหรอคะ
ไม่เข็ดค่ะมันเหมือนมันถึงรอบที่จะต้องเข้ามาแล้วมั้งคะคุณลุมันเห็นทางที่จะสว่างได้จริงๆค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันทุกข์มากแล้วมันไม่ไหวกับความล่ำไรกับกิเลสของตนเองอะค่ะ
เอาแล้วฟังครูบาอาจารย์ลดกิเลสคนเดียวไม่ต้องส่งลดกิเลสในใจส่งในใจมันก็ได้อยู่นี่
มันเราคิดว่าเราได้ค่ะคุณรู้แต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้เลยค่ะ มันกลับไปเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเลยค่ะมันตอนนี้มัน5 ปีแล้วนะคะถ้ามันจะล่ำไรต่อไปมันก็เป็นปี6 7 8มันคงไม่มีอะไรที่เราจะได้ในชาตินี้ค่ะมันจะติดเราไปชาติต่อๆไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่อยากเป็นรุ่นพี่ที่ร่ำไรแล้วใช่ไหม
ตอนแรกที่เหมือนจะเป็นรุ่นพี่นะคะแต่ตอนนี้นี่เหมือนน้องอนุบาลเลยค่ะยอมที่จะเป็นน้องอนุบาลกับเห็นแบบท่านที่มาใหม่ๆแล้วโอ้โห ท่านมีเจโตหรือท่านมีฉันทะในการที่จะล้างกิเลสมากๆค่ะมันเป็นความละอายของเราด้วยค่ะว่าโอ้เรามาตั้งหลายปีแล้วตั้ง5 ปีแล้วเนี่ยค่ะเรายังเท่านี้เหรอเนี่ยจะมัวล่ำไรอยู่เลยค่ะมัน เนี่ยค่ะมันเป็นความของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ เนี่ย
ถึงเวลาแล้วค่ะคุณลุ
ค่ะถึงเวลาแล้วเนาะแล้ววันที่ตัดสินใจส่งการบ้าน ตอนนี้เห็นกิเลสชัดไหม
มันชัดขึ้นค่ะคุณรู้วันแรกวันที่สองนี่ยังงงๆกับกิเลสยังโดนมันเตะอยู่เลยค่ะแต่พอวันที่สามเนี่ยเราเริ่มส่งการบ้านแล้วเรามีเสียงมีทั้งครูรู้แล้วก็ท่านสมณะค่ะได้มาแนะนำคือตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่เห็นอะไรชัดหรือไม่บอกในทางปฏิบัติแบบตรงๆมาเลยอ่ะ
ค่ะ
เราถ้าไม่ชัดเจนจริงๆตัวเองจะไม่ค่อยรู้อะค่ะ แต่ครูรู้กับท่านสมณะก็ ชัดลงมาในว่าปฏิบัติจะต้องไปทำยังไงอะค่ะ คือแบบไปหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินตามนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าให้คิดเองนี่คิดไม่ได้อะค่ะ
ค่ะพลังบึ้มบึ้มไหม
โอ้ยิ่งกว่าบึ้มอีกค่ะยิ่งกว่าบึ้มเลยค่ะ
นี่ขวัญที่ขวัญถามพี่คองเพราะว่าพี่คองเป็นหนึ่ง ในกลุ่มหมู่มิตรดีที่ไม่ค่อยพูด มาอยู่ในหมู่นานแล้วแหละนานแล้วแต่ไม่ไปไหน แต่ไม่พูด ฟังเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะส่งการบ้านเองส่งในใจเราก็ได้อยู่เราก็ได้อยู่เราก็เข้าใจเราเข้าใจกิเลสนะเข้าใจ แต่พอได้เปิดเผยตัวตนออกมาเนี่ยโอ้โหมันโล่งมหาศาลไหม
โล่งมากเลยค่ะคุณรู้เบิกบานมากเลยค่ะ
จากที่กบดานอยู่เฮ้ยเราก็เป็นพี่เราจะช้าได้ไงวะเฮ้ยเราล่ำไรน้องมาใหม่ก็ไปหมดแล้วนี่กิเลสเราหมดแล้วนี่เราก็ยังเยอะอยู่ตัดสินใจเปิดเผยตัวเองออกมาโล่งเห็นไหมเราก็จะแม่นเป้าขึ้น พอเราเปิดเผยตัวตนของกิเลสออกมาเนี่ยเราจะได้ปัญญาที่คมขึ้นนะคะเพราะเรารู้นี่พี่คองเล่ากิเลสพี่คองมาเอ้าครูหลายท่านรู้นี่จริตนี้ควรจะใส่งี้ใส่งี้ใส่งี้เขาเรียกว่าเจาะแซะรายละเอียดของกิเลสแล้วเราจะเร็วนี่คือพลังต้องขอบคุณพี่คองที่เป็นแบบอย่างของคนเก่า นะคนเก่าที่แก้วกล้าอาถรรพ์กล้าเปิดเผยตัวตนออกมาเห็นไหมพลังคนละเรื่องการส่งการบ้านกับการไม่ส่งการบ้านพลังจะต่างกันไม่ส่งในใจมันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่พอกล้าเปิดเผยเหมือนที่พี่คองว่ากล้าออกมาเลยโอ้โห ปัญญาจากสมณะปัญญาจากครูปัญญาจากหมู่วินีเข้ามาเสียบมุมนั้นมุมนี้แล้วเอาไปเสียบกิเลส กิเลสลงเร็วกว่าเดิมไหม
ลงเร็วขึ้นค่ะวันนี้ที่ส่งการบ้านล่าสุดก็คือ ยังงงอยู่ค่ะว่าสรุปเป็นกิเลสหรือเป็นพุทธะค่ะตอนนี้เขาเชื่อฟังดีมากเลยค่ะไม่ค่อยออกอาการเหมือนวันแรกๆเลยค่ะ
กิเลสไม่ดื้อแล้วเนาะ
ไม่ค่อยดื้อแล้วค่ะความดื้อลดลงมากแล้วค่ะ
อ้าวนี่แหละค่ะก่อนก็เล่าให้พี่น้องฟังถามความรู้สึกของลักษณะสภาวะที่ต่างกันพี่น้องก็ไปเทียบเคียงเอาเองพี่น้องอยากจะได้สภาวะแบบไหนอยากจะเป็นคนเก่าที่ช้าอยู่หรืออยากเป็นคนเก่าที่ไปนิพพานเร็วหรืออยากจะเป็นคนใหม่หรือยังไงเลือกเอาให้อิสระทุกคนเหมือนที่เราให้อิสระพี่คองเราไม่บังคับพี่คองพี่คองไม่ต้องส่งก็ได้แต่พี่คองอยู่ฟังไปไม่บังคับแต่ฟังไปนานๆเข้านานๆเข้าเอ้ยไม่ได้เริ่มรู้สึกว่าไอ้นี้แล้วก็กิเลสเรากิเลสเฮ้ยเริ่มช้าแล้วไม่ได้แล้วน้องไปก่อนแล้วเอาอนุโมทนากับพี่คองที่มากล้าในธรรมค่ะสาธุค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ขอนามสกุลอีกนิดนึงครับ
นามสกุลเก็บนาคค่ะนาคคอควายนะคะ
เก็บ
เก็บของอะค่ะ
เก็บมากเหรออ๋อ
นอนาคนอหนูนอหนูสระอาคอควายค่ะ
เก็บนาค ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเขียนในแชทให้อีกทีนึงก็ได้นะคะ
ได้ขอบคุณครับ
ว่าเก็บนาคไปหมดแล้วตื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ วันนี้ประคองมาส่งการบ้านในประเด็นของการที่จะปฏิบัติมรรคมีองค์8นะคะ ก่อนที่จะได้ปฏิบัติมรรคมีองค์8นี่ค่ะจะต้องมีแสงอรุณ7นะคะแสงอรุณ7ข้อที่1ก็คือกัลยาณมิตรหมู่มิตรดีนะคะค่ะนี่คือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะไม่ใช่การคิดเองนะคะพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยค่ะว่าถ้าจะปฏิบัติมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยก็จะพบกับแสงอรุณ7ก่อนแสงอรุณ7มีอะไรบ้างไปติดตามดูเองนะคะแต่ข้อที่1ก็คือมิตรดีค่ะกัลยาณมิตรหมู่มิตรดีนี่แหละค่ะที่จะ เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความพ้นทุกข์นะคะ และพวกเราก็ได้มีหมู่มิตรดีให้เป็นองค์ประกอบให้พวกเราได้เข้ามาเรียนรู้อยู่ที่ใครจะพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องของแต่ละท่านแล้วแต่ว่าองค์ประกอบมีจัดไว้ให้นะคะท่านจะสามารถเข้ามาร่วมเรียนรู้กับหมู่มิตรดีของเราซึ่งพากันภาคเพียรสู้กับกิเลสอุตลุดเลยนะคะจะเข้ามาในนามผู้สังเกตการณ์ก่อนก็ได้เพราะว่ามาดูลู่ทางก่อนก็ได้นะคะแล้วก็จากนั้นเราจะทำยังไงให้เราได้ประโยชน์สูงสุดอย่างเช่นตอนนี้ประคองก็เลือกที่จะมา เปิดเผยตนเองมาส่งการบ้านมาปฏิบัติตามคำแนะนำของหมู่มิตรดีนะคะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็นตัวอย่างเล่าให้พี่น้องได้ฟังค่ะอนุโมทนากับประคองอีกครั้งค่ะ